โดนอะไร
โดนเล่นโดนเจ้าของร้าน
เฮ้ยเอาผ้าหาผ้ามาดิ
โดนเจ้าของร้านเล่น
เฮ้ยไป โดนอะไรมาวะ
โดนเจ้าของร้านเล่น
อุดหัวไว้คลิปนี้สนับสนุนโดย แวกแวกผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต สวัสดีครับกับพวกผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับวันนี้ผมอยู่กับอานนท์ครับยิ้มหวาน
ครับผมนอนยิ้มหวานตอนนี้ผมจะไม่ใช่นอนยิ้มเอ้า
เฮ้ย อะไร
ผมโดนเล่นพี่
โดนอะไร
โดนเล่นโดนเจ้าของร้าน
เฮ้ยเอาผ้าหาผ้ามาดิ
เฮ้ย
โดนเจ้าของร้านเล่น
ไปโดนอะไรมาวะ
โดนเจ้าของร้านเล่น
อุดหัวไว้เจ้าของร้านอะไร
โดนเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล่นพี่
ทำไมอ่ะ
ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วผมไม่ยอมจ่ายตังค์เลยพี่
แล้วไงต่อ
แล้วเขาให้ผมไปล้างจานผมก็เลยไปล้าง
ไปล้างจานแล้วไง
ใช่ผมไปล้างเสร็จปุ๊บ
โอ้ยเลือดเต็มเลย
ใช่ดิมันเล่นผมเลยอะดิ
แล้วไงต่อ
ตูดหมาบ้านเขาอะดิ
ไอ้สัสสมควร
ก็มันล่อหน้าล่อตา
อะไร
มันหันตูดมาตัดตัดตัดแต่อย่างเงี้ย กูล่อเลย
เมียมึงไม่ให้มึงทำกันบ้านมึงทำแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ถึง ก็ทำเลยไม่ไหวไง
พอ เอาสมควรแล้วไปล้างเลือดล้างอะไรซะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้ไป เสียแรงจริง
ก็วิ่งมาตกใจนึกว่าเป็นไร
มึงบอกมา
<laughs> อะไร
มึงบอกมาให้เล่นหมา
โอ้ยไม่จริงอะไปซะ ไปซะ
เข้าไป1 2 3 4 5 คันวันนี้ นะรวมรุ่นเลย สายญี่ปุ่น2นะมีคาวา มีฮอนด้ามี Yamaha แล้วก็มีสายยุโรปก็คือดูคาติ
ครับครับ
นะเริ่มที่ทีเด็ดคันแรกครับ
เซ็
คาวาซากิ ZX10 ปี 2017 นะไอ้ยักษ์เขียวมาพร้อมท่ออาคาโปวิกแท้
17
นะเบาะหนังนี่เป็นหนังอาคันทาร่า
อาคันทาร่าเลยล่ะ
จาก สำนักแต่งเลดไลน์
เลดไลน์ด้วย
นะดูไม่ยากนะดูไม่ยากสภาพแบบนี้กันสะบัดไฟฟ้า
เออลิ
quickshifter โรงงานยางหน้าหลังเหลือๆนะไม่ 23,000 โลเท่านั้น
23,000 โลครับ
เอ้ย โอ้โห
โอ้โห
นี่แหละเป็นที่มาเขาว่าสุดจังบางจ๋า
สุดจังมังจ๋า
เอาไปเท่าไหร่
339,000 เท่านั้นครับ
339,000 พอ
เท่านี้เลย
นะ ครั้งต่อมาเทพเจ้า3สูบคู่นี้เลยไม่ต้องออกมาเลย ปี 2016 และปี
ครับ
2015 เอาเล้าๆเลยไหม
เอาเราเลยพี่
เพื่อนๆ เล้าๆไปเลยนะ2คันนี้คันนี้ปี 16 เอาไป
155
155,000 คันนี้ปี 15 เอาไป 145,000 ถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วเฮ้ยราคาแบบนี้นี่สีเทาล้อสีน้ำเงินนะท่อนี่เป็นท่ออะไรท่อผ่าปะ
โอ้ย โคตรถูก พ่อเหรอพี่
ฟังเสียงดิ อ๋อท่อเดิม ท่อเดิม ท่อเดิม นะเร่งไมล์ 26,000 โล
26,000 โลครับ
วัดโวลต์ก็มีให้เรียบร้อยแล้ว
รถกริบมากครับรถกริบมาก โอ้
155,000 เท่านั้น
155,000
อันนี้ปี
15
นะถังเป็นตัวใหม่แล้วถังเป็นตัวใหม่แล้วเจ้าของชอบตัวใหม่ก็จัดถังเบิกถังรุ่นใหม่ใส่ไปเลย
ครับ
นะไอตัวหน้าเอเลี่ยนนะ
ครับพี่
ไอตัวเก่านี่คือหน้าซาลาเปา
ใช่
ตัวใหม่นี่หน้าเอเลี่ยนเพราะว่ามีไฟสองตา
ครับพี่
นะอันนี้ก็ท่อเดิมนะล้อก็สีน้ำเงินเหมือนกันโอ้โหนี่มันเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ
ใช่ครับนี่ถ้าได้ไฟหน้าไฟท้าย
ท้ายสั้นก็มีเรียบร้อยแล้ว นะ
ใช่เลย
เบาะเบอร์นี่ก็สวย
สวยครับสวยกริบครับ
นะไมล์เท่าไหร่คันนี้
คันนี้ก็เลขไมล์ไม่เยอะพี่
18,000 โล
โอ้ 18,000 โล
145,000 เท่านั้น
145,000 เท่านั้นครับ
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ของดี
โฉมใหม่ ใหม่ล่าสุด All New Yamaha MT
07
07 นะตัวนี้ปี
ครับพี่
2022 นี่ไฟหน้าใหม่แล้วนะ
ครับพี่
หน้ามันจะเหมือนคล้ายๆพวก Predator ป่ะ
ใช่พี่
เฮ้ยยังไม่เคยขับเลยว่ะตัวนี้มันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นยังไง
ลองเลยพี่ลองเลย
นี่สีเทาไมล์เท่าไหร่
อุ้ยอันนี้ แหม่สีสวยจริงๆพี่
เฮ้ยไมล์ 4,700 อะ
4,700 ครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เอาเรื่องว่ะ07นี่มันเอาเรื่องจริง
โอ
โอ้โห
้ อุ้ย
เอาเรื่องจริงนะ
เอาเรื่องเลย ของดี
โหแรงมาก พละกำลังนี่ ล้นเหลือ
ล้นเหลือเอ้ยวันนี้ไม่ผิดว่ะ
พละกำลังล้นเหลือ
<laughs> ล้นเหลือครับล้นเหลือ
นะ คันนี้เราเปิดอยู่ที่ เฮ้ยรถใหม่เท่าไหร่เนี่ย รถใหม่ต้องมี 300,000นะเนี่ย
รถใหม่ต้องมีเกือบสี่พี่
เฮ้ย
สามกว่านะพี่
จริงอ่ะ3 กว่าเลยอ่ะ
2-3 กว่าแล้วพี่
วันนี้เอาไปแค่นี้พอ 219,000 เท่านั้น
219,000 เท่านั้นครับ
สวย ไร้ตำหนิท่อนี่ก็เป็นดีทอฟูด้วยปลาย SC
SC ของแต่
พละกำลังมหาศาล
งมีอะ
จบแล้วนะถือว่าราคาดีที่สุดในตลาด
ดีที่สุด
นะและคันสุดท้ายครับอยู่กับ Ducati Monster S2R ปี
S2R 2015
2015
2015
2015 สีขาวแดงนะล้อแดงท่อ เป็น Termignoni ไทเทเนียม
ตัวนี้ DP ด้วยนะพี่เนาะ
ตัว DP ท่อกองกล่องไง
ใช่พี่
ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยตัวนี้ service มาจากช็อคช็อป นะคนเล่น Ducati รู้กันอยู่ 796 ABS DP ไมล์ 26,000 โล โอ้แล้วเครื่องดี
สตาร์ทติดง่าย
เครื่องดีไดสตาร์ทดีสตาร์ทง่ายมาก เอาไปเท่านี้พอนนท์
ครับพี่
149,000 เท่านั้น
149,000 เท่านั้นครับ
สนใจติดต่อได้ที่
0628352742 ครับ
โอ้โห ความไวเป็นของปีศาจ
ความฉลาดเป็นของซามูไร
สวัสดีครับ